สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตต้นกล้าพริกเนาะค่ะ ของฤดูกาลนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อค่ะ ที่บุ๋มอัปเดตให้เบิ่งน่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ อาทิตย์ที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นสองสามมื้อมาบุ๋มก็ได้แยกค่ะ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ บุ๋มบ่มีเวลาค่ะ พอบุ๋มว่าง 10 นาที 15 นาทีจั่งซี้ บุ๋มก็มานั่งแยกต้นกล้าค่ะ มื้อวานนี้บุ๋มก็ได้เด็ดใบไปค่ะ เป็นเด็ดใบเลี้ยงเขาค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ บุ๋มก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เนี่ย เด็ดใบเลี้ยงไป อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูหัวเรือค่ะ พริกขี้หนูหัวเรือที่บุ๋มเก็บเมล็ดพันธุ์ปีต่อปี อันนี้ยังบ่ทันได้เด็ด เด็ดใบเลี้ยงอยู่ค่ะนี่ เดี๋ยวบุ๋มจะมาเด็ดใบเลี้ยง การเด็ดใบเลี้ยงนี่บุ๋มว่ามันน่าจะเป็นช่วยกระตุ้นในการแตกกิ่งแตกก้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ทรงพุ่มค่ะ นอกจากที่เราสิเด็ดยอดแล้ว เราก็เด็ดใบเลี้ยง แล้วก็ให้เขาแข็งแรงเนาะค่ะ ลำต้นมันก็สิได้แข็งแรงพร้อม เนี่ยก็สิเป็นแบบนี้ เป็นพริกกะเหรี่ยง เนี่ยค่ะ มันใช้วิธีการเด็ดใบเลี้ยงออกเนาะ ถึงเราบ่เด็ดเดี๋ยวเขาก็ร่วงออกคือเก่าค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะร่วงทิ้ง หลังจากที่เขาแตกใบจริงขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของใบจริงค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูหัวเรือคือกัน พริกขี้หนูหัวเรือ ส่วนในกระถางสีดำน้อยๆนี่ เป็นบักพริกเครือเด้อค่ะ มาจากบ้านเฮา บักพริกเครือรุ่น เป็นบักพริกโบราณไทยเฮานี่ล่ะค่ะ เอามาจากบ้าน จากอีสานบ้านเฮาเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเอามาปลูกในออสเตรเลียสิเป็นจั่งใดเนาะ อากาศมันสิเป็นจั่งใด ก็เหมือนกันกับพวกพริกขี้หนูหัวเรือจั่งซี้ล่ะค่ะ พวกพุ้น พุ้นทางพุ้นไป เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งทางพุ้น ปีนี้บุ๋มจะปลูกอยู่ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าบักพริกอันนั้นบุ๋มยังบ่ลงเด้ค่ะ บักพริกช่อนะ ยังบ่ลงเมล็ดเลย เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะค่ะ จักสิเอาไปปลูกไสนี่ เห็นหลายๆจั่งซี้ ก็เพาะเผื่อไว้เนาะค่ะ เพาะเผื่อไว้ เผื่อไว้ เผื่อเขาตายแล้วก็เพาะ เวลาเราเลือกต้นกล้าที่จะเอาไปปลูก บุ๋มเว้าฮอดไสแล้วเมื่อกี้นี่ คลิปตัดเนาะค่ะเนาะ สาเหตุที่บุ๋มปลูกไว้หลายๆจั่งซี้ก็คือบุ๋มเอาไว้เลือกต้นกล้าเนาะค่ะ เห็นว่าที่เราอนุบาลไว้แบบนี้ บ่ว่าเขาสิแข็งแรงหมดทุกต้นเด้อค่ะ บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็น้อย แล้วแต่ต้นใดแข็งแรง ต้นใดเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์จั่งซี้เนาะค่ะ นี่ ปลูกหลายๆนี่ อนุบาลไว้หลายๆ เอาไว้เป็นตัวเลือกค่ะ น้อยๆ จั่งซี้บ่แม่นว่าบ่มีเพลี้ยเด้นี่ บุ๋มบ่มีเวลามาเบิ่งเขา เพลี้ยมันก็สิมักมาอยู่ตามยอดจั่งซี้ เวลาว่างๆ วันหยุดวันหยังบุ๋มก็จะย่างเข้ามา เพลี้ยอ่อนจั่งซี้ค่ะ ตัวน้อยๆ นี่ล่ะ เป็นต้นเหตุของพริกใบหยิกใบงอ มันก็สิเริ่มกินตั้งแต่น้อยๆ ไปนี่ล่ะค่ะ นี่มันเหลือ นี่ ทางพี้ก็พริก พริกกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงเตี้ย นี่ ก็จะมี FC เพิ่นถามเข้ามาเนาะค่ะ ว่ามีวิธีดูแลจั่งใดปลูกพริกอากาศร้อนบ้านเฮาในไทยเนาะ ดูแลพริกแบบใดที่จะบ่ต้องใช้สารเคมีเลย อันนี้บุ๋มก็ตอบบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบุ๋มบ่มี ตัดอีกแล้ว คือเนาะค่ะ บุ๋มก็บ่มีประสบการณ์ในการปลูกพริกในไทยเนาะ อันนี้บุ๋มก็เรียนรู้การปลูกพริกอยู่เมืองนอก บุ๋มก็เพิ่งจะมาประสบความสำเร็จหว่าง 2-3 ปีที่แล้วเนาะค่ะ กว่าจะได้แบบนี้บุ๋มก็เรียนรู้ บ่ว่าจะสภาพอากาศ เรียนรู้เกี่ยวกับดิน แล้วก็ต้นกล้าว่าเขามักอุณหภูมิแบบใดเนาะ ปลูกในฤดูใด เขาจั่งสิให้ผลผลิตเนาะค่ะ แต่ก่อนนี่ก็บ่รู้เรื่องหยัง พอเรามีใจรัก เราก็อยากรู้นั่นอยากรู้นี่ เรียนรู้ไปเรื่อยเนาะค่ะ นี่แหละบักพริกของบุ๋ม เดี๋ยวให้เขาแตก